กับผม Black Rock Shooter Gamer กันนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่ครับ เครื่องนี่ครับ อะไรเนี่ย ไม่รู้ ผมครั้งแรกผมซื้อมาก็ ยังไงอะใช้ไม่เป็นมาเดี๋ยวพี่วันนี้เราก็จะมารีวิวกันนะครับ แกะกล่องก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยแหลกแหลก เอาหลุดเลย นี่ครับครั้งแรกคุณซื้อมามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันเนี่ย คุณแกะออกมาครับ นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครั้งแรกไม่มีอะไรนะครับ ผมใส่ซิมเข้าไปเนี่ย ครั้งแรกมันจะใส่ไม่ได้อะ ใส่ยากใส่เย็น ครั้งแรกคุณเปิดแล้วก็คุณเอาโทรศัพท์มาใส่ใช่ไหมครับ มาใส่กรอก password ตามนี้นะครับเอาแล้วจะแกะทำไม เนี่ยครับ ไม่ชัดแน่นอน อันนี้ชื่อ อันนี้ password นะครับ โอเคครับ ครั้งแรกคุณเปิดแล้วพอเชื่อมแล้วมันก็สักพักมันก็จะยกเลิกนะครับ วิธีแรกง่ายๆนะครับ ไหนว่า นี่ครับใส่ซิมแล้วก็เอาเบอร์มาครับนี่ครับ เอาเบอร์มาครับ ให้ไปร้านไหนก็ได้ครับ ให้ร้านเขาเติมตังเบอร์นี้ครับ One2Move ครับ สมัคร ผมแนะนำให้สมัคร699นะครับ ผมบอกเขาว่าเติมเงิน750ครับ โอเค แล้วก็บอกเขาว่า สมัครแพ็กเกจนี้699ครับ แค่นี้ครับ จบ ครับ แล้วคุณก็ เปิดเครื่อง เปิดนะครับ แล้วก็คุณก็ใส่ password ตามหลังนี้มันก็เชื่อมต่อได้ตามปกติเลยนะครับ พกพาไปไหนก็ได้ ง่ายๆคิมิบิ bye bye นะครับ สำหรับคนที่ชอบแล้วก็ คุณก็ สามารถกด subscribe ใต้ล่างคลิปและกดไลค์ได้นะครับ บ๊ายบายครับ วันนี้สวัสดีครับ